เอาปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ออกว่านั่น
น้องไปหยิบเข่งที่นั่นมาแล้วเร็ว สวัสดีครับพบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ เอาเดี๋ยว ปากตะแคงลงก่อนตะแคงลงก่อน ตะแคงลงก่อนแล้วค่อยเปิด นั่นแหละครับ เปล่าออกมาเลย วันนี้เรามาส่งเป็ดที่บ้านโนนเพชร ตำบลหนองน้ำใส อำเภอ สีคิ้วใช่ไหมครับอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา นะครับเป็ดสาวพร้อมไข่นะครับ อันนี้คือเจ้าของฟาร์ม ไปแล้ว <laughs> น้องอะไรน้องอะไร <laughs> ไปแล้ว นี่ครับ เป็ดสาวขนเลื่อมๆเลยนะครับ อันนี้คือเปลือกไข่ ถ้ามีเปลือกไข่อย่างนี้แสดงว่าไข่แล้วนะครับ เห็นไหมแม่ อันนี้คือเปลือกไข่นะครับ เพราะเป็ดมันอยู่ในกล่องตั้งแต่เมื่อคืน ตะแคงก่อนก็ได้ครับตะแคงก่อนก็ได้มันจะได้ไม่หล่น ดึงออกมาอีก
เออมันจะได้เลี้ยง
แก้แล้วครับผม นี่ครับ ขนเลื่อมๆสวยๆ
เวลานั้นเขาเอายาวอย่าง
เอามันแตกหมดแล้วอันนี้ก็มีเนี่ย นี่นะครับอันนี้คือมันจะเป็นไข่นะครับอันนี้คือเยื่อไข่คือเปลือกไข่ อาหารเม็ดล้วนโลดแป๊บเดียวก็ไข่เลย ตะแคงก่อนแล้วค่อยนั่งก็ได้ครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากทำเป็นอาชีพเสริมหรือเลี้ยงไว้กินไข่ เหลือก็แจกเพื่อนข้างบ้านหรือเก็บไว้ขายก็ได้นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ 0872282121 มาดึงตัวล่างมาก่อนครับดึงล่างเลย เยี่ยมครับ ตอนนี้รถผม ติดลมนะครับมิดล้อเลย <laughs> เรายังไม่รู้เราจะออกกันยังไง <laughs> ลงเอาลงมา หนักไหมครับ ถ้าหนักแสดงว่าเป็ดน้ำหนักดี อันนี้หนักไหม หนักใช่ไหมแสดงว่าเป็ดน้ำหนักดีไม่ใช่ตัวเบาหยอง ถ้าเกิดเบาหยองแล้วมันจะไม่ไข่เข้าใจใช่ไหมครับถ้าเป็ดตัวหนักๆนี่มันจะไข่ อันนี้คือเราถามคนเจ้าของเป็ดเลยนะครับเราไม่ได้แบบนั่นเลยนะครับไม่ได้พูดเองก็คือเจ้าของเป็ดพูดเลย ดึงแล้วดึงออก กำลังสวย แต่ที่สำคัญคือผมจะออกยังไงนี่นะครับ มิดล้อเลยนะครับ เรา นะครับสวยๆขนเลื่อมๆเลยนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรเข้ามานะครับ 0872282121 นะครับ คนสวยเนาะ ให้ดูกันจัดๆนะครับ เป็ดสาวจริงๆนะครับไม่มีขนงอกขนแซมขนแก่เลยมีแต่เป็ดสาวล้วนนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรเข้ามานะครับ อยากได้มากอยากได้น้อยก็โทรมาคุยกัน ถ้าเยอะๆก็คือไปได้เลยนะครับ ดึงเปิดเลยครับตะแคงเลย เอา บริการส่งถึงที่นะครับเก็บเงินปลายทาง มาเข้ามาดูตัวเป็ดมาดูกันทุกคนเลยมันสวยจริงหรือเปล่ามาดูก่อน มาดูใกล้ๆปล่อยเสร็จแล้วเนี่ยมาดูใกล้ๆ ดูแล้วมาเข็นรถช่วยกัน <laughs> นี่นะครับ
มาอยู่น้ำยายยังเลย
มาคุณแม่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมันสวยจริงหรือเปล่า
เจ๊แก่
สวยจริงไหม
งามอยู่
งามใช่ไหมครับ
สองงามเขาใส่ยาอย่างมันน่ะมัน
หนักดีไหมตอนยก
เวลานั่นถามดู
น้ำหนักได้เลยใช่ไหมครับ
ยาอย่าง
นี่นะครับก็คือเราเอาเป็ดขาวพร้อมไข่ขาวจริงๆนะครับมาให้
ขันแรกมันกินน้ำก่อนแมันบ่
ครับต้องเอาน้ำให้กินก่อน
ว่าเติมน้ำ
เหลือตัวผู้กับเป็ดบาบารี่ได้ยังไม่ปล่อย
พี่ว่าครบไหม
ดูเป็นอยู่นะตัวผู้ใช่ไหมครับถ้าปล่อยรวมกันได้ไหมจับแยก
บอลูดูว่าเป็น
มันจะขนหางงอ ครับ
ก็พูดหางงอใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแม่ใช่ใช่
ไม่เรียบ
ครับ นี่นะครับก็ดู สวยๆขนเลื่อมๆเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าปล่อยแล้วถูกใจทั้งผู้รับและผู้ขายนะครับ ไม่มีการนั่นกันนะครับปล่อยแล้วก็ถูกใจเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคดีนะครับ ใครเจ้าของฟาร์ม ฮะ ปล่อยรวมเลย หรือแยกคนละคอกใช่ไหมครับ ปล่อยเลยปล่อยรวมกันเลยจับรู้อยู่หรอครับรู้อยู่หรอก สวยๆขนเลื่อมๆเลยนะครับ เป็นอะไรที่ เห็นแล้วชอบเลยนะครับระหว่าง คนรับนะครับคนรับเห็นแล้วชอบนี้คนขายก็สบายใจก็ดีใจนะครับ เพราะว่าไม่ ได้ติไม่ได้อะไรกันอย่างเงี้ยเพราะให้เขายกกล่องเองนะครับ พอยกกล่องแล้วรู้ว่าเป็ดมีน้ำหนักนี้ <coughs> ก็สุดยอดเลยนะครับ ถ้าตัวเบาจ้องอย่างนั้นนะไม่ นั่นนะครับ ส่วนนี้คือตัวผู้นะครับตัวผู้ เพราะว่า <coughs> บางคนอยากจะเก็บไข่ฟักเองนะครับก็เลยเอาตัวผู้มาให้ด้วยนะครับ นะครับ ก็ปล่อยรวมเลยครับ สวยดีขนเลื่อมนะครับ ท่านที่สนใจหรือท่านที่อยากได้เป็ดไข่ เป็ดสาวลูกเป็ดไข่ลูกเป็ดบาร์บารี่ก็โทรมานะครับเรามีบริการนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามาไกลมากนะครับเรามาถึงจังหวัด นครราชสีมานะครับอำเภอสีคิ้วนะครับตำบลหนองน้ำใสนะครับบ้านโนนเพชรนะครับท่านที่สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับว่าเป็ดสวยจริงหรือเปล่าที่อยู่ใกล้แถวแถว นี่นะครับ เราอยู่บ้านโนนเพชรนะครับตำบล หนองน้ำใสนะครับ เลี้ยงไว้เป็นอาชีพเสริมนะครับไว้เก็บไข่ขายในช่วงเช้านะครับ แล้วก็แบ่งปันญาติพี่น้องลูกหลานนะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เรา พอมีแบ่งจำหน่ายให้ท่านได้นะครับ อยากได้ตัวผู้ตัวเมียหรืออยากได้อะไรก็โทรเข้ามานะครับ เราก็ พอมีแบ่งให้ได้ตลอดนะครับ เป็ดสาวเรามีตลอดปีเลยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ เรา ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะดึงรถเพราะรถติดหล่มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนท่านที่ดูจนจบคลิปก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผ่านวิกฤตโควิดไปพร้อมๆกันทุกท่านนะครับ รวยๆกันนะครับ ผ่านโควิดไปให้ได้นะครับ ไปแล้วนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ